คำถามแรกพี่น้องถามมาเกี่ยวกับเรื่องของอะกีดะห์ครับเชค พี่น้องถามมาบอกว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยฝันว่ามีเด็กผู้หญิงอายุ 14 ปีพบก้อนหิน3ก้อน แล้วเชื่อว่าเอาหินนี้ไปรักษาคนได้ถามว่าเป็นชิริกไหมซึ่งคนที่รักษาเนี่ยเป็นภรรยาของโต๊ะครูและใช้ภาษาจีนในการรักษาถูกต้องไหมครับเชค
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็ ก่อนอื่นนะครับใน เนื่องด้วย โอกาสของเดือนรอมฎอนอันประเสริฐที่กำลัง ก้าวเข้าสู่ชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่งอีกปีหนึ่งนะครับก็ต้อง ขอให้อวยพรกับพี่น้องนะครับเนื่องด้วยโอกาสนี้ ให้พี่น้องได้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสามารถถือศีลอด และทำอิบาดะห์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์โดยทั่วกันนะครับ สำหรับคำถามที่พี่น้องได้ส่งมาถามเกี่ยวกับเรื่องการฝันเห็นเด็ก มีหินสามก้อนแล้วก็ สัญญา หรือส่งสัญญาณ ว่าให้รักษาด้วยสามหินสามก้อนนี้เนี่ย โดยใช้ภาษาจีนนั้น ก็ขอบอกเป็นพื้นฐานที่พี่น้องจะต้องตระหนักนะครับเกี่ยวกับเรื่องการฝันที่เราเรียกกัน ในภาษาของศาสนาเนี่ย เรียกว่ารุยา สิ่งที่มันเป็นรุยานี่ที่ให้เห็นในฝันอันเป็นเรื่องจริงเป็นความจริงที่ มีผลใน เรื่องความเชื่อและปฏิบัติด้วยนะครับ มันต้องมีเงื่อนไขหลายประการประการแรกนะครับ คนที่ฝันเนี่ยจะต้องมีสัญลักษณ์หรือมีสัญญาณหรือมีหลักฐานในเนื้อหาของฝันเนี่ยว่ามันเป็นรุยามันไม่ใช่เป็นฮุลม ที่มันเป็นฮุลมเนี่ยเป็นฝันทั่วๆไปเนี่ยนบีบอกฮุลมินัชชัยฏอนฝันทั่วๆไปเนี่ยมาจากชัยฏอน รุยามินัรเราะห์มานหรือมินัลลอฮ์แต่รุยาที่เราได้เห็นนี่มาจากอัลลอฮ์เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ส่งสัญญาณไว้ให้กับพวกเรา ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นนบีที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามีอยู่ส่วนนี้ส่วนเดียวความเป็นนบีเนี่ยมีอยู่40 กว่าเงื่อนไข40 กว่าวาระ มีวาระหนึ่งที่อัลลอฮ์ให้แก่คนทั่วๆไปเนี่ย ได้เห็นก็คือรุยาคือการฝัน ฝันเนี่ยจะได้รู้ว่ามันมีสัญญาณมีสัญลักษณ์แห่งความจริงและสัจธรรม เราจะต้องสังเกตเงื่อนไขสำคัญนะครับว่า รุยาเนี่ยมีความชัดเจน หมายถึงว่าฝันเนี่ยแล้วก็รู้รายละเอียดเห็นรายละเอียดและจำได้
ครับ
บางคนนี่ฝันจำอะไรไม่ได้เลยนะ
ตื่นมาจะลืม
ตลอดชีวิตตื่นแล้วฝันทุกวันเลยอ่ะ
ครับ ครับ
แต่ให้เล่าสักครั้งหนึ่งที่ฝันไปในมาแล้วลืมหมด
ครับ
แต่รุยานี่ไม่ได้เลยรุยานี่แม้กระทั่งคนที่ขี้ลืมเนี่ย จะเห็นรุยานี่ เด่นชัดมาก
ครับ
และรายละเอียดบางทีนี่ฝันยาวนานนะและสามารถเล่าได้หมด
ครับ
เพราะจำได้ แม้กระทั่งคำพูดคนนู้นพูดคนนั้นสนทนากับคนนี้เนี่ยก็จะจำได้หมดอันนี้เป็นสัญญาณชัดนะครับ ท่านหญิงอาอิชะห์ก็เคยบอกว่าที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเริ่มมีขั้นตอนแห่งความเป็นนบีเนี่ย ท่านได้มีการรุยาเนี่ยเห็นบ่อย
ครับ
และท่านหญิงอาอิชะห์ได้บอกนะครับว่าชัดนะครับของรุยานบีเนี่ยฟะกานะตะตีฮิกะมิสลิฟะลักิศซุบฮิ มันจะปรากฏฝันเนี่ยมันจะปรากฏเสมือนเป็นแสงรุ่งเป็นแสงสว่างของช่วงเช้าอะ ช่วงเช้าเวลาเราอยู่ในความมืดช่วงกลางคืนนะคุณนำสังเกตเอาแล้วเวลามาช่วงเช้านี่เราจะเห็นว่าไอ้ทุกอย่างนี่มันกระจ่างมันชัดเจนมันชัดขึ้น
ครับ มันชัด ครับ
นี่ในตัวฝันนะครับนั่นไม่ใช่หมายรวมว่าเราจะได้ฝันมีรุยาแสดงว่าเราเป็นนบีแล้วนี่ไม่ใช่นะ
ครับ อืม
แต่ความที่มีฝันเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เป็นนบีของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนอื่นนี่ก็จะมีแต่ส่วนอื่นของความเป็นนบีเนี่ยเขาจะไม่มีโดยเด็ดขาดเพราะนบีสุดท้ายนี่ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ
เรื่องที่สองที่ จะบ่งว่ามันเป็น รุยาจริงเนี่ย ก็คือเห็นหรือฝันแล้วเนี่ยจะเห็นมันปรากฏอย่างชัดเจน แม้ว่าจะเห็นในช่วงเร็วๆนี้หรือในอนาคตอันใกล้หรืออันไกลก็ได้นะครับ แล้วก็สัญญาณสำคัญนะครับที่เราจะต้องสอหาดูว่ามันจะเป็นรุยาหรือจะเป็นฝันที่มาจากชัยฏอนเนี่ยสำคัญมากนะครับ ดูในเนื้อหาของรุยานี่มันจะมีความเรียกว่าความบริสุทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์
ครับ อืม
มีความสง่างามแต่อะไรที่มันดูแล้วมันเลอะเทอะ
ครับ
มีซอฮาบะห์คนหนึ่งมาถามท่านนบีว่าเขาได้เห็นในฝันเนี่ยเห็นว่าคอเขาหลุดหัวนี่ศีรษะนี่หลุดไป
อืม
แล้วมันก็หล่นโดนไหลไปแล้วเขาวิ่งตามเขา
อืม ครับ
นบีก็บอกว่าอย่าให้ชัยฏอนนี่มาหลอกลวงพวกเรา
อืม
นั่นเป็นฝันเป็นฮุลุมที่มาจากชัยฏอน
ครับ
เพราะมันเป็นลักษณะหรือเป็นรายละเอียดที่เลอะเทอะไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ไม่มีความหนักแน่นนะครับในเนื้อหา สุดท้ายนี่นะครับสัญญาณชัดเจนของรุยานี่ว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่ไม่ขัดกับหลักการศาสนา อะไรที่มันมีในฝันเนี่ยแล้วก็สั่งหรือบอกให้ทำสิ่งที่มันขัดกับหลักการศาสนานี่อันนี้แน่นอนมาจากชัยฏอน
อืมอืม
บางทีก็จะบอกว่าฉันเห็นนบีนะฝันเห็นนบีแต่นบีมาบอกว่าให้ละหมาดแค่สี่วักตูอันนี้ไม่ใช่เลย
อืม
ถึงแม้ว่าคนที่มาเนี่ยบอกว่าเราเป็นนบี
ครับ
หรือบางทีเนี่ยก็จะมาได้เสียงเรารู้สึกว่าเสียงนี่เป็นเสียงที่มาจากอัลลอฮ์ก็บอกว่าเอ๊ะสำหรับเรานี่ไม่ต้องละหมาดแล้วอย่างพวกตอริกะซูฟี
อืม
บางคนก็ประสบเนื่องจากว่าขยันทำอิบาดะห์มากชัยฏอนมันก็รำคาญ
ครับ
มันก็อยากให้พวกนี้เนี่ยเลิกทำอิบาดะห์
อืม
ก็มาบอกในฝันเนี่ยบอกว่าไม่ต้องละหมาดแล้วเราเนี่ยบรรลุแล้วตรัสรู้แล้ว
อืม
ก็คนที่ไม่มีหลักการเนี่ยก็จะมักจะหลงไหลไปตามฝันนี้มันก็ไม่ใช่
ครับ
สำหรับการฝันนี้นะครับที่ได้เห็นเนี่ยถ้าเรามาเปรียบเทียบแล้วกับเงื่อนไขที่ผมได้ ให้เป็นพื้นฐานในการเปรียบเทียบนะครับก็จะพบว่าการรักษาด้วยหินเนี่ยมันผิดหลักการศาสนา เพราะเป็นการให้มีความเชื่อผูกพันกับสิ่งวัตถุ ในเรื่องที่เป็นสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่ให้หายป่วย ผู้ที่ทรงให้มีการบำบัด แล้วก็หายจากโรคต่างๆนี่คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่อัลลอฮฺได้บอกไว้ในอัลกุรอานด้วย คำเทศนาของท่านนบีอิบราฮิม ว่าอิซามะริดตุฟะฮุวะยัชฟีน และเมื่อข้าพเจ้า ได้ป่วยแล้วพระองค์ท่านเท่านั้นที่จะให้ข้าพเจ้าหายป่วยนี่คือความเชื่อของมุมินทุกคนนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเราก็อย่าไปผูกพัน ความเชื่อของเรากับสิ่งวัตถุต่างๆใครที่จะมาให้เราเนี่ยเชื่อใน สิ่งต่างๆที่เป็นวัตถุ แล้วก็ไม่ให้มีความอีหม่านมีความศรัทธาเนี่ยอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือลดความอีหม่านความศรัทธาต่ออัลเลาะห์นี่ อันนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องปฏิเสธนะครับอย่างสิ้นเชิง ก็อยากจะบอกว่าการฝันนี้ไม่ใช่การฝันที่สอดคล้องกับหลักการศาสนาก็ถือว่าเป็นฮุลุมเป็นฝันที่มาจากชัยฏอนเราก็ต้องตัดทิ้งไปเลย
ครับผมแล้วการรักษาที่ใช้ภาษาจีนหรือว่ากรณีต่างๆเหล่านี้ ไม่ถูกต้องหรือว่าถูกต้องครับเชค
การรักษาด้วยภาษาด้วยสำนวนอะไรต่างๆเนี่ยเราดูที่เขาใช้เนี่ยเขารู้ความหมายไหม ภาษาใดๆแม้กระทั่งภาษาอาหรับ นะครับไม่อนุญาตให้รักษาด้วยสำนวนใดๆเนี่ยโดยไม่รู้ภาษา เพราะจะการรักษาด้วยสำนวนดุอาหรือซิกรเนี่ยเราจะต้องรู้ความหมาย
ครับ
ถ้าเราไม่รู้ความหมายนี่เราก็ไม่แน่ก็อาจจะเป็นการวิงวอนขอยินขอชัยฏอนอะไรที่มันเป็นชิริกนะครับ
อืม
ขอ ไอ้พวกเจวิตหรืออะไรต่างๆหรือดวงดาวหรืออะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ไม่อนุญาตให้ใช้สิ่งที่เราไม่รู้ความหมายของมันถ้าเรารู้ความหมายเช่นเราจะรักษาด้วยรุกยะเนี่ยด้วยการขอดุอาใช้ภาษาไทย ดูสิในภาษาไทยเนี่ยเขาใช้อะไรเขารุกยะนี่เช่นเขาขอดุอา ขอให้ท่านได้หายป่วยขอด้วยพระเดชานุภาพของอัลลอฮ์ที่ให้ท่านเนี่ยได้ปลอดจากซึ่งเชื้อโรคทุกประเภทนี่เป็นรุกยะก็คือเป็นการวิงวอนขอดุอาภาษาแบบนี้เนี่ยเราเข้าใจไหมเข้าใจรู้ความหมายรู้ความหมายมันขัดหลักการมันไม่ขัดกับหลักการก็ใช้ได้เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อนุญาตให้ใช้คำวิงวอนหรือรุกยะเนี่ยที่เราเรียกว่ารุกยะนี่คือวิงวอนดุอาซิกรเนี่ยต่ออัลลอฮ์ที่เรารู้ภาษาและไม่ขัดกับหลักการศาสนา